เอาผึ้งมิ้นไม่ต้องกลัวนะครับ มันไม่ดุนะครับ
อะ ยัง ไปตีกันไหม
ดีครับ ช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆ Channel เก้าห้านะฮะ วันนี้ก็จะมานี่ครับ มาดู ของหวานครับผม ซึ่งรังใหญ่มากเลยครับ แล้วก็ ผมสังเกตเห็น ตัว ลิงลมนะครับ อยู่ตรงปลายนู่นนะครับ ลิงลมที่ภาษากลางเขาเรียกนางอายนะครับ สองตัวครับผม น่ารักมากครับผม โอเค เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูผึ้งก่อนนะฮะ โอ้ย นั่นนะครับรังใหญ่มากครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปซูมใกล้ๆนะครับ ดูนะครับ
ฮะพึ่งแมงวัน
รังใหญ่มากครับ ดูนะครับ รังโตมากครับ เนี่ย กล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ดูว่ารังใหญ่มาก เดี๋ยวเรามาดูหัวน้ำกันครับผม เดี๋ยวมาดูหัวน้ำกันนะ ว่า จะเต็มไหมครับ ว่าจะเต็มปิดหัวมิดไหมนะ จะเยอะมากน้อยเพียงใดครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ดูนะครับ รังใหญ่ครับ ประชากรเยอะมากครับรังนี้ ตัวกำลังสวยรังกำลังสวยเลย เดี๋ยวมาดูหัวน้ำครับผมว่า จะได้มากน้อยเพียงใดนะฮะ เดี๋ยวต้องหาครบก่อนนะฮะ ดูนะครับ โตมากครับผม เดี๋ยวทำครบก่อนนะ นี่ครับ ครบ อันเล็กนิดเดียวครับผมได้ เดี๋ยวจุดขึ้นไปข้างบนครับผม นี่นะครับ ตอนนี้กำลังเข้ากลุ่มแล้วครับกำลังห่อตัวนะครับ กำลังห่อตัวครับผม ดูนะครับ หลังโตมากครับผม กำลังสวยครับกำลังสวยครับผม เสียงดังหน่อยนะครับอยู่ใกล้ถนนครับผม นี่นะครับมันจะห่อตัวแบบนี้นะครับถ้าเกิดโดนฟันนะครับ ฟันไฟนะครับนิดเดียวครับผม นี่ครับเห็นไหมครับมันจะ ขึ้นไปอยู่ตรงด้านบนนะครับจะอยู่เป็นก้อนนะครับมันไม่เป็นอันตรายนะครับผมเราสามารถ เอาลงมาได้ทั้งรังเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ดูนะครับ เราสามารถเอามาได้ทั้งรังครับผมแค่ฟันนิดเดียวครับผมใช้ฟันนิดเดียวนะฮะฟันไฟนะครับ ดูนะครับ รังกำลังสวยแล้วครับลูกรังลูกอ่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูหัวน้ำกันครับผม ดูนะครับใกล้ๆครับผมผมดึงมาใกล้ๆนะฮะดูนะครับ ว่าสวยขนาดไหนนะครับ ดูครับหัวน้ำครับใหญ่ครับหัวน้ำใหญ่ครับ ดูนะครับ เอาผึ้งมิ้นไม่ต้องกลัวนะครับ มันไม่ดุนะครับ ไม่ดุอย่างที่คิดนะครับผมแค่ใช้ฟันนิดเดียวครับผมมันก็ อ่าสยบแล้วครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตตัด อ่ารังผึ้งก่อนนะครับตัดกิ่งไม้ก่อนนะครับ ทีมงานครับผมทีมงานนี่ทีมงานทีมงานหล่อไหมครับ นี่ครับโอ้ยหล่อครับ นู่นอีกคนนึงครับทีมงานครับผม นี่รุ่นจิ๋วครับผม กรปะ อะไรนะปะกรลำกร เดี๋ยวนะครับอันนี้มือกล้องครับผมเดี๋ยวจะให้ถ่ายกล้องนะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นตัดก่อนครับ
ก็แล้ว
ได้จับเลย ไม่ได้ มันเหนียวเว้ย อืมมันเหนียวครับพี่น้อง
ไปแล้ว
อย่าวิ่งไง มือกล้องอยู่ไหนอะ
ไป
วิ่งทำไมอะมือกล้องอะ โอ้ย
กลัดกลัด
กลัวอะไร
เต็มจานเลยเราต้องกลัวเลย
ดูนะครับ ดูนะครับพี่น้องครับ เนี่ย รังใหญ่ไหม ดูนะครับรังใหญ่มากครับผม รังใหญ่มากครับ สุดยอด เนี่ย มันไม่ดุครับผมนะครับไม่ดุนะครับ ดูนะครับมันไม่ดุครับสามารถแตะได้เลยครับ ดูนะครับ สามารถแตะได้เลยนะครับ มันน่ารักอยู่ครับ ดูอีกด้านนึงฮะดูนะ ดูนะครับ นี่หัวน้ำ ใหญ่มากครับผมใหญ่จริงๆครับไม่รู้ใหญ่เพราะกิ่งไม้หรือว่า อันนี้นะครับ แต่มันก็ใหญ่อยู่ครับหัวน้ำนะครับใหญ่มากดูนะตัวกำลังสวยครับ ตัวกำลังสวยเลยครับ น่ากินครับผมตัวอ่อนนะฮะ นะครับ ดูนะ เดี๋ยวขออนุญาตหักกิ่งก่อนนะ ดูครับ สุดยอดครับ สำหรับท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆนะครับฝากกดติดตามนะครับช่องวิถีคนหากินแบบบ้าน Channel เก้าห้านะครับมี การเลี้ยงผึ้งการหาผึ้งแล้วก็ หาปลานะครับหากินแบบบ้านๆนะครับชาวบ้านนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับช่องวิถีคนหากินแบบบ้าน Channel เก้าห้านะครับและท่านใดมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันครับเข้ามาได้ครับผมทางใต้คลิปนะครับ ดูนะครับ สุดยอดครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
น้ำ เราได้อยู่กันพึ่ง
เรากันเลย
ตามจับมาฮะ
ว้า
เอาผึ้งมิ้นไม่ต้องกลัวนะครับ มันไม่ดุนะครับ